แตะเข้าไปตรงร่องเลย แล้วกดแล้วบิด วิธีแกะหอยนางรมนะครับ ก็คือปกติมันจะแกะยากใช่ไหม วิธีแกะไม่ยากให้เราใช้ฝานี้นะครับ เราต้องหมุนหาเหลี่ยมก่อน อ๋อนี่เหลี่ยมเหลี่ยมเขาคือปากก็จะอยู่ตรงนี้ให้ใช้ฝาเนี่ย แตะเข้าไปตรงร่องเลย แล้วกดแล้วบิด ปุ๊บ นะครับก็จะออกคือบิด อันนี้มันจะเกาะขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ แบบนี้เลย นี่ เห็นเนื้อหอยไหม โอ้น่ากินมาก โดยใช้แค่ฝาเนี่ย หมุนหาร่องแล้วก็เสียบแล้วก็บิด นิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ ลองทำดูนะครับ